ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกชั้นทุกภูมิ
มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย
มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย
ตั้งแต่เวจีมหานรก
ตั้งแต่เวจีมหานรก
จนถึงพรหมโลก
จนถึงพรหมโลก
ขอนอบน้อมต่อองค์พุทธะ
ขอนอบน้อมต่อองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ในทุกๆพระองค์
ในทุกๆพระองค์
องค์บรมครูทั้งหลาย
องค์บรมครูทั้งหลาย
ปัจเจกพุทธเจ้า
ปัจเจกพุทธเจ้า
มหาปัจเจกพุทธเจ้า
มหาปัจเจกพุทธเจ้า
อรหันต์เจ้า
อรหันต์เจ้า
มหาอรหันต์เจ้า
มหาอรหันต์เจ้า
พุทธสาวกทั้งหลาย
พุทธสาวกทั้งหลาย
พุทธสาวิกาทั้งหลาย
พุทธสาวิกาทั้งหลาย
ในทุกๆพุทธันดร
ในทุกๆพุทธันดร
องค์พระโพธิสัตว์
องค์พระโพธิสัตว์
มหาโพธิสัตว์
มหาโพธิสัตว์
ผู้สืบทอดสัจธรรมทั้งหลาย
ผู้สืบทอดสัจธรรมทั้งหลาย
ทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกหมู่ทุกเหล่า
กรรมหนึ่งกรรมใด
กรรมหนึ่งกรรมใด
ของหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ของหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตั้งแต่เวจีมหานรก
ตั้งแต่เวจีมหานรก
จนถึงพรหมโลก
จนถึงพรหมโลก
ถ้าหากประมาทล่วงเกิน
ถ้าหากประมาทล่วงเกิน
ในคุณรัตนตรัย
ในคุณรัตนตรัย
ประมาทล่วงเกิน
ประมาทล่วงเกิน
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
มหาพุทธะ
มหาพุทธะ
สัจธรรมทั้งหลาย
สัจธรรมทั้งหลาย
และพุทธสาวกทั้งหลาย
พุทธสาวกทั้งหลาย
ด้วยพฤติกรรมใดๆที่ไม่เหมาะไม่ควร
พฤติกรรมใด ที่ไม่เหมาะไม่ควร
วาจาใดๆที่ไม่เหมาะไม่ควร
วาจาใด ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์
ทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ต่อองค์คุณทั้งหมดทั้งสิ้น
ต่อองค์คุณทั้งหมดทั้งสิ้น
มาในกี่ยุคกี่สมัย
มาในกี่ยุคกี่สมัย
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
น้อมกราบขออโหสิกรรม
น้อมกราบขออโหสิกรรม
ในทุกๆกรณีกรรม
ในทุกๆกรณีกรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อศาสนา
ต่อศาสนา
ต่อคุณรัตนตรัย
ต่อคุณรัตนตรัย
ต่อสัจธรรม
ต่อสัจธรรม
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ขอองค์พุทธะ
ขอองค์พุทธะ
มหาพุทธะ
มหาพุทธะ
ทรงโปรดเป็นประธาน
ทรงโปรดเป็นประธาน
ยกโทษ
ยกโทษ
อโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวง
อโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวง
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกชั้นทุกภูมิ
เพื่อความไม่ติดไม่ขัด
เพื่อความไม่ติดไม่ขัด
ไม่คล้องไม่คา
ไม่ข้องไม่คา
ตรงต่อนิโรธนิพพาน
ตรงต่อนิโรธนิพพาน
ตรงต่อการโปรดสรรพสัตว์
ตรงต่อการโปรดสรรพสัตว์
และการขับเคลื่อนในการโปรดทั้งหลาย
และการขับเคลื่อนในการโปรดทั้งหลาย
ให้เป็นไปแบบไม่คล้องไม่คา
ให้เป็นไปแบบไม่ข้องไม่คา
จากกรรมจากเวรอันใด
จากกรรมจากเวรอันใด
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไปตลอดกาลด้วยเถิ
ไปตลอดกาลด้วยเถิ
ด โอโหส
ด อโหสิ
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 อโหส
อโห
ิ
สิ